สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอลิเซ่พาทุกคนมาซักผ้าด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาซักผ้ากันที่ร้าน Best Laundromat สาขาป่าตองค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการซักผ้านะคะ แนะนำเพื่อนๆให้ดูป้ายประกาศของทางร้านนิดนึงนะคะ ว่าทางร้านประกาศหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไร ให้เพื่อนๆได้อ่านและก็ศึกษาวิธีการใช้กันนะคะ เอลิเซ่ไม่มีเหรียญค่ะ วันนี้เอลิเซ่นำเงินเป็นแบงค์มาเพื่อจะมาแลก ในการซักผ้าวันนี้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่นำผ้ามาซักไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเหรียญนะคะ ที่นี่มีบริการแลกเหรียญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เครื่องซักผ้าที่นี่ถังใหญ่มากค่ะทุกคน เอลิเซ่นำผ้ามาเยอะมากเลย วันนี้ซักไปสองถังใหญ่ๆเลยค่ะ ถังสะอาดดีค่ะ เอลิเซ่ชอบ ใช้เวลาปั่นไปประมาณ ยี่สิบสี่ นาที สามสิบ วินาทีนะคะ เอลิเซ่เลือกซักด้วยน้ำเย็นค่ะ หลังจากซักเสร็จแล้วนะคะ เอลิเซ่ซักสองถังเสร็จ เอลิเซ่ก็เอามาอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มต้นการอบด้วยเงินจำนวน เจ็ดสิบ บาทค่ะ และเหรียญไป นะคะ หลังจากเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อย หยอดเหรียญลงไปค่ะ กิจกรรมซักผ้าของเอลิเซ่วันนี้ไม่ได้หมดแค่เอาผ้าลงถังและนั่งรอนะคะ แต่เอลิเซ่มีกิจกรรมเด็ดกว่านั้นก็คือ ในร้านซักผ้ามีร้านกาแฟอยู่ด้วยนะคะ ชื่อร้านว่า คาเฟ่ ห้าสิบสอง Hertz Coffee ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ขอสอบถามนิดนึงนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะน้องชื่อน้ำนิ่งนะคะแต่
ชื่อน้องน้ำนิ่ง
ค่ะตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ ห้าสิบสอง Hertz Coffee นะคะ
อ่า
เป็นคาเฟ่ที่เป็นร้านลับในป่าตองค่ะ ร้านของเราเนี่ยด้านหน้าจะเป็นร้านสะดวกซักนะคะ Best Laundromat ค่ะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟเพื่อรองรับลูกค้าร้านซักผ้าค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าร้านซักผ้าก็คือสามารถเข้ามาสั่งเครื่องดื่มสั่งของกินข้างในนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเค้ก มีทั้งวาฟเฟิลแล้วก็มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มสมูทตี้ผลไม้สดต่างๆนานาคือมีขายครบทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
ร้านเปิดมาได้ประมาณ สิบ เดือนแล้วนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ประมาณสิงหาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ช่วงที่ว่าโควิดเริ่มซา แล้วก็เริ่มเปิดนี่เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ธุรกิจก็ดำเนินมาได้ แปด เดือนแล้วค่ะ กาแฟที่นี่นะคะ ใช้เป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อเมริการ้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือคุณภาพสูงมาก
งั้นวันนี้รบกวนแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ๆค่ะค่ะ
สั่งน้ำค่ะ
ค่ะ
ของผู้ปก
รับอะไรดีคะ
ของผู้ปกครองพี่สั่งเป็น mango shake ค่ะ
ค่ะ
เอาหวานกลางนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนของพี่เป็นเอ่อ สวรสโซดา
ได้ค่ะ
สวรสโซดา น้องๆกำลังวุ่นวายกับการทำน้ำดื่มให้เอลิเซ่และผู้ปกครองนะคะ วันนี้เอลิเซ่สั่งน้ำดื่มสองอย่างนะคะ น้ำของเอลิเซ่จะเป็นน้ำสวรสโซดา ส่วนผู้ปกครองก็จะเป็นน้ำ mango shake ค่ะ ทางร้านคาเฟ่ ห้าสิบสอง Hertz Coffee นะคะ มีมุมนั่งเล่นให้กับลูกค้าที่มารอซักผ้าแล้วก็เข้ามาบริการเครื่องดื่มของร้านนะคะ มีอยู่หลายมุมด้วยกันนะคะ สำหรับเอลิเซ่เลือกนั่งมุมนี้ทุกครั้งที่มาค่ะ ผู้ปกครองก็จะมานั่งอ่านหนังสือ เอลิเซ่ก็รอผ้าจนเสร็จเรียบร้อย และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน ห้าสิบสอง Hertz Coffee นะคะ ภายในร้านบรรยากาศตกแต่งได้อบอุ่นมากค่ะ เอลิเซ่แอบถามน้องเขานะคะว่า นี่คือแฟรนไชส์สาขาใดสาขาหนึ่งใช่ไหมคะ น้องบอกเอลิเซ่ว่าไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นความคิดของน้องและครอบครัวล้วนๆนะคะ เป็นการตกแต่งที่ละมุนละไมจริงๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีมุมถ่ายรูปสวยๆเชิญได้นะคะ ห้าสิบสอง Hertz Coffee ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเอลิเซ่ด้วยนะคะ